กูจะนอน นอนตี 4
โอเค ก็สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้อยู่ในแจ็คคุงเกมเมอร์ Channel แม่งหายเหนื่อย เฮ้ย หายคิดถึงไม่หายเหนื่อย ไป ทัวร์เอ็ก
ก็ไม่รู้
แขกรับเชิญคือ เหนียว
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แขกรับเชิญคือใคร
คิวเลอร์โฟครับ
Killer 4 โอ้เย่ ก็ sub 96 โอ้ แต่แม่ง YouTube ขึ้นมาตับฟัก เยอะ เฮ้ยเสียงอะ แล้วเสียง
เราอยู่กับในกลุ่ม ORU ครับ แต่มาเล่นกันแค่สองคน
อีก13คนแม่งหายตัวไปไหนก็ไม่รู้
หายตัวนะไม่ใช่หายหัว มันเป็นแต่ตัวนะหัวยังอยู่
มาเล่น SG
แล้วแบบนี้มันทั้ง หายตัวหายหัว หายไปหมดเลย หายไปทั้งอวัยวะ
พอ
ติดเลทนี่ติดเลทนี่กูไม่รู้จะพูดไงละ
อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ย
เนี่ยจ๊ะ
เยี่ยมฮะ
มึงเคยเล่นไหม เวลาเล่นกีฬาเราทำโทษปั่นจิ้งหรีด
นั่นมันสปินไร้ดาว You spin me right round baby right round ไอเจมก็เป็นคนลาว
จะปั่น จิ้งหรีด เท้ากูคนไทย
ไปดีกว่า
ได้หมอน
เจม
ชิบหายแล้วไม่ได้ของเหี้ยอะไรเลย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเจอแฮกเจอแฮก
ชิบหายแล้วไม่ได้
แฮกแฮกเจอแฮกเจอแฮก
ไอ้เหี้ยไม่ได้ของ
เฮ้ยออกขึ้นออกมาออกมาเจอแฮกว่ะวิ่งเร็วด้วย
อยู่ห้องไหนวะอ๋อกูเห็นละ
เจ้าถิ่นด้วยเจ้าถิ่น โอเค
อ๋อ
อยู่ข้างหลังไว้อย่าออกมา
จะหน้าโบสถ์ดิ
มึงเป็นนินจาเหรอ
ดูนินจาแต่มึงเจอวันพันแมน
ไหนบอกว่ามึงเป็นสายแท้งไม่เห็นชุดเกราะมึงเลย
ไม่มีอะไม่มีมันบั๊ก มันบั๊กมันบั๊ก
อ๋อ
มันบั๊ก ใจป้ามันบั๊ก กูก็ไม่เห็นของกูเลย
โอเค ฮัลโหล what the fuck
มึงอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยดิ มาช่วยกูหน่อย
ฮะ เฮ้ยโอ้โห อยู่เป็นกองเลยไอ้สัตว์ แอบไอ้เหี้ยนี่แอบ
โอ้จ้าข้างหน้า
ดูเขาตีไปคอมโบ
เคอย่างน้อยก็มีชุดเกราะใส่ เดี๋ยวกูฆ่าด้วยเหตุ
ฆ่าด้วยหิน โอเค ฆ่าไปหนึ่งศพไอเจมส์อยู่ไหนวะ
กำลังไปกลาง
โอเคระวังด้วยกำลังไปกลาง ระวังปีกเอาไว้ด้วย วิวตุ่ม เจมส์หลังมึง
ไอ้เหี้ยติดบั๊ก
หลังมึงหลังมึง หลังโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งต้องมาช่วยไอ้เจมส์แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งติดบั๊ก แมปไม่โหลดไอ้เหี้ย นั่น เอ้ย บวกโอ้ย
จ้า
บวก บวกคนไทยสัตว์
จ้าบวกเอาของบวกเอาของ
เหี้ยเกือบตาย เจมมาเอาของตรงนี้
เดี๋ยวก่อน
เว้ยมึงจะตีกูทำไม กูแหลก
ปากตกมาทีสัตว์เอ้ย
กูแหลกกูแหลก
มึงเล่นเป็นจังหวะได้หรือเปล่า โอเคกูตามไปแล้วกัน
อืม
เจอกันกลาง
อืม เดี๋ยวเฝ้าหลังให้
มันก็กำลังจะวิ่งไปกลาง
เอเจ้าเอเจ้า
เย่
เกือบตาย อ้าว เกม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  EP ทุบออก ได้โปรดได้โปรดได้โปรด
เฮียจ้าจ้าจ้าตบกูครั้งหนึ่งดิ
ทำไม
ตบกู
ทำไม
ตบกูครั้งหนึ่ง
ทำไม
ตบกูเถอะ
มึงจะให้ตายเหรอ
ขอร้องตบกู แป๊บหนึ่ง โอ้โหจ้าขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย
ทำไม
เนี่ยขออาหารหน่อย
ทำไม เอาไป
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย
โอ้
แม่ง รีบดำรีบดำ
โห แซ่บ
เอรีฟิลใช่ไหม
ยัง เฮ้ยเชดรีฟิล ว้าว ของติดบั๊ก what the fuck มาก
หวานหมู มีไดมอนด์เปล่าจ้ะ
มีขวานเพชรอะอยู่ในกล่องนู้น
ขอความหน่อยดิ
อยู่เนี่ย
มึงมีความแค้นอะ
อยู่ในนี้ นี่ ชะแดหันมาดูดิ
โอ้โห
นั้นเจมเอาไปก็ได้ไม่ต้องการหรอก ขอแค่ เสื้อเอ้ยขอแค่หมวกกับกางเกงเอ้ยรองเท้าก็พอ
มึงเอาไปก็พอกางเกงนะกูมีแล้ว
เอาอะ เอาเสื้อไป อยู่กล่องอีกข้างนึงอะ งอ ใส่เสื้ออะไรดีวะเสื้อนี้ดีกว่า
อัดตอนนี้อัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ ถ้า YouTube เข้าหรืออะไร มันดังตึ้ง ไม่ต้องแปลกใจนะค้างแน่นอนแค่กระตุก อู้ไดมอนด์ เอารอดแล้ว
ว่าแล้วไดมอนด์ในตัวกูหายไปไหน
อ่ะอยู่ในกล่อง
ปอนแม่งจะไม่นอน
ฮะ ใคร
ปอนแม่งยังไม่นอน
อ๋อ ไอซีโร่คิลเลอร์นะ
ได้เวลาฟาร์ม
ไปฟาร์มดีกว่า
เดี๋ยวพร้อม
โอ้ อย่าเดินนะ SG ขอบอกทริคอะไรอย่างหนึ่งห้ามเดินติดบล็อก หรือเดินติดบล็อก2บล็อก ไม่งั้น บั๊ก เป็นอะไรที่
ชักกระเดวกระเดวแน่นอน
เป็นอะไรที่ แบบพูดว่าอะไรดีอะ GGWP
ตอนนี้
XDDDDD เลยคราวนี้ ไม่ต้อง WP ก็ได้
ต้องเล่นมุมมองที่สองในการหากล่อง ในการกด F5 นี่ไง
มัน
มันไม่เนียน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีสายอยู่สายหนึ่งที่เป็นสายเข็มทิศอะมันหากล่อง
นี่ไงจากนั้นมึงดู มันมีใบไม้ซ่อนนะมึงดู กูขุดออกนี่มันมีใบไม้ซ่อนเลย
เออ ดีมันจะสับของทำแมวอะไรเนี่ย
ไม่มันบัก
มันเหมือนจะสับของ นี่กูมีกะละมัง เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
อะไร
ตรงนี้อะไรอ่ะ น่าสำรวจว่ะไม่มีที่ขุด อู้
ต้อง
นี่อะไรอู้ เฮ้ยหาตามร่องเลย นั่นไงปลายทางไปเอาเลย
แบตเหลือ10ชิบหาย ชาร์จแป๊บนึง
เอ้ยมันเดธแมทแล้วเดี๋ยวค่อยชาร์จ
ไม่
ไม่ โอ้ยโดดไอ้เจ๊ เมื่อกี้กูเห็นเป็น7หรือ6กว่าคนแม่งเหลือแค่นี้ What the fuck
เดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บลาวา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  เก็บลาวาแล้วมาลาด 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 อย่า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 กู fucking
ยังไม่ได้ชาร์จ
แต่เราแกมโอเค มา สู้กันเลย วิธีฟิล์มวิธีไฟ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่งพูดแรง
เอาเนื้อหมูตก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาเนื้อหมู
อยู่คนละมุม
กู มีกะละมัง
อยู่คนละมุม
กูมีกะละมัง
กลาง
<laughs> นี่กูมีเนื้อไก่
มีแต่หมอยกับรอยยิ้มอ่ะจะเอาปะ
อย่าเจม โกงตูนให้ <laughs> ตอนนี้
โอเค
คิวเลอร์โฟได้เป็น1คะแนนนะคราวนี้
จะต่อปะ หรือว่าจะพอ
พอก่อนมันทรมานเครื่องมาก
เดี๋ยวค้าง
อย่าไป PVP กับ คนชื่อว่าคิว อะไร Killer 4นะฮะ ขอร้องเลย ไม่ดีต่อสุขภาพ
จำไหล
ชอบหลอยโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือไปกด ซับก็ได้ของช่อง Killer 4หวัดดี เนี่ยเฮ้ยมีหมีด้วยว่ะ โอเค
วันแรกตอนนั้นวันฮาโลวีนใกล้เข้ามาแล้ว
ใช่
ต้องทำ skin ฮาโลวีน
ใช่
เดี๋ยวกูจะทำ skin ไฟในเฟดดี้แม่ง
เว้ย ผมนี่สตันเลย โอเคก็ บาย ก่อนบาย
เย่
เย่ ไป อู้หน้ากูสวยจังเลย เฮ้ยหล่อจังไม่ใช่สวย มาเอาแม่งเลื่อนไม่ได้ แป๊บหนึ่งค้าง
คราวนี้ตากู แต่ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า
ไปบาย